จูนฝ้ายชาแนลวันนี้เสนอเมนูปลาราดน้ำมะขามจ้า ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เกลือเพื่อล้างความคาวน้องปลาก่อนนะครับ ล้างให้ทั่วเลยนะครับ ล้างให้มันสะอาดสะอาดเพื่อกลิ่นคาวมันออก ตั้งน้ำมันให้มันเดือดแล้วก็ปลาลงไปนะครับ ทอดทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้น้องปลามันสุกนะครับ พอสุกได้ที่แล้ว เราก็เตรียมเครื่องกันเลย อันดับแรกเราก็มาหั่นกระเทียมกันเลย หั่นไปเรื่อยครับ แล้วก็มาหั่นพริก ชอบเผ็ดก็ใส่หั่นเยอะๆนะครับ ใส่พริกเยอะๆ หั่นเสร็จแล้วนะครับ กระเทียมกับพริกเครื่องของเรา เราก็มาโขลกพริกให้ละเอียดนะครับ โขลกไปเรื่อยๆ ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมไปทำเครื่องปรุงกันเลย ตั้งกระทะเดือดแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้กระเทียมมันออกแห้งๆหน่อยนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่พริกครับ ที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ต่อมาก็ใส่น้ำมะขามเปียกที่เราเตรียมไว้นะครับ สองช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสองช้อนเหมือนกันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ตัดความหวานนิดนึงครับ หนึ่งช้อนนะครับ ต่อมาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาราดใส่น้องปลาเลย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับข้าวสวยร้อนๆ จัดไปทุกคน มาครับ มากินด้วยกันครับ อาหารวันนี้ ปลาราดน้ำมะขามครับผม